เฮียหน่องแสนดีมากปกป้องน้องวันใหม่หลังเจอวิจารณ์จากชาวเน็ต กับเด็กก็ไม่เว้นเจอดราม่าขึ้นมาแบบงงๆสำหรับน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กสุดของบ้านฉัตรบริรักษ์ที่เหล่าบรรดาพี่ๆมักจะมาอวดภาพอวดคลิปกิจวัตรประจำวันของน้องสาวลงโซเชียลอัปเดตให้แฟนๆได้ชมกันอยู่บ่อยๆอย่างคลิปล่าสุดที่เฮียหน่องธนาพี่ชายคนรองได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวของเจ้าตัวเป็นช่วงเช้าของวันที่น้องวันใหม่ตื่นมารอใส่บาตรให้กับคุณแม่งามทิพย์
เชิญครับ อ่ะวันนี้ใคร
แต่หลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ไปได้ไม่นานก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิจารณ์น้องวันใหม่ว่าทำไมโตมาไม่ค่อยยิ้มหัวเราะเลยดูแล้วเครียดตามงานนี้พี่ชายก็ไม่ทนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับในทันทีโดยเฮียหน่องได้กล่าวว่าเครียดก็เลื่อนผ่านเลยครับคุณน้าคุณน้าหัวเราะ24 ชั่วโมงเลยติทำเอาคนเข้ามากดไลค์อย่างมากมายทั้งอย่างชื่นชมว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากๆเรื่องรักน้องดูแลน้องต้องยกให้กับเฮียหน่องจริงๆ เพราะรายนี้เขาอยู่กับน้องแทบจะตลอดเวลา ว่างเมื่อไหร่ก็มาอัปเดตความน่ารักของน้องวันใหม่ให้ได้ชมกันอยู่ตลอด ทั้งพาไปทานอะไรอร่อยๆ พาไปเที่ยว บอกเลยว่าตัวติดกันมากๆ
วันนี้พี่ชายเบอร์หนึ่งจะพาเด็กหญิงวันใหม่ไปกินอาหารเย็น
เบอร์หนึ่งกี่โมง
เฮ้ย เอาดีๆสิ
อร่อยสวยมาก
ย้อนกลับไปในวันที่น้องสาวป่วยคนที่คอยเช็ดตัวให้ก็คือเฮียหน่องอีกเช่นเดียวกันค่ะเฮียหน่องเป็นแบบนี้มาเสมอตั้งแต่น้องวันใหม่ยังเล็กๆเป็นพี่ชายที่น้องวันใหม่ติดหนักมากจนกระทั่งตอนนี้โตเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแล้วแบบนี้ตำแหน่งพี่ชาย number one จะเป็นของใครไปได้ถ้าไม่ใช่หน่องธนาแม้พี่ชายอีกสองคนอย่างเฮียบอยปกรณ์และเฮียพัฒจะตีตื้นขึ้นมาติดๆแต่ก็อดเอ็นดูไม่ได้ว่าพี่ชายคนโตอย่างเฮียบอยเป็นสายขี้แกล้งแบบสุดๆล่าสุดแซวน้องสาวคนสวยจนโดนหมัดไปหนึ่งที
Come back. Come back. Come back.
แต่เห็นขี้แกล้งแบบนี้ก็รักน้องไม่แพ้ใครเป็นพี่ชายที่ทุกคนในบ้านลงความเห็นว่าเป็นคนที่ดูแลและห่วงน้องวันใหม่มากที่สุดเลยล่ะค่ะ ส่วนเฮียพัฒที่หลายคนลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นคนที่ปกติที่สุดในบ้านก็กลายเป็นพี่ชายคนเล็กที่วิ่งไล่กันกับน้องวันใหม่ทั่วบ้านมาแล้ว แม้โมเมนต์ผ่านโซเชียลจะน้อย แต่พี่ชายคนนี้ก็ดูแล อบอุ่น และเป็นขวัญใจของน้องวันใหม่เช่นเดียวกัน เวลาสี่พี่น้องรวมตัวกันทีไรก็เป็นภาพที่น่ารัก มีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่หาไม่ได้จากที่ไหน เรียกได้ว่าบ้านฉัตรบริรักษ์เป็นบ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นอย่างมากจริงๆค่ะ